บทที่ 236 ทางรอดยายเซียว เมื่อพูดมาจนถึงจุดนี้เซียวอี้เซียนก็เปิดอกพูดว่า ผมคิดว่าผู้อาวุโสทั้งสองที่จากกันไปหลายปี ตอนนี้อาจจะได้พบหน้ากันแล้วก็เป็นได้นะ เซียวฉางเฉียนพยักหน้าแล้วพูดอย่างนอบน้อมว่า ประธานเซียวครับ งั้นเชิญเข้ามานั่งด้านในก่อนครับ เซียวอี้เซียนก็ตอบรับแล้วพูดยิ้มว่า เช่นนั้นก็รบกวนหน่อยก็แล้วกันครับ ไม่เป็นการรบกวนเลยครับ ไม่รบกวนเลยชั่วโมงนี้ได้หมดถ้าสดชื่น เซียวฉางเฉียนรีบเชิญเซียวอี้เซียนเข้ามา เดินผ่านสวนเข้ามายังห้องรับแขกโดยตรง แล้วก็รีบพูดกับหญิงเซียวว่า แม่ครับ เซียวอี้เซียนประธานคณะกรรมการของเฉียนเฉิงกรุ๊ปแห่งเยนชิงมาหาครับ หญิงเซียวก็ตกตะลึงในทันใด เฉียนเฉิงกรุ๊ปงั้นหรือ นี่มันคือบริษัทลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ระดับ A เลยนะเนี่ย ประธานคณะกรรมการของพวกเขามาหาตนเองที่บ้านได้อย่างไรนี่ ถึงแม้ในใจจะสงสัยแต่เธอก็ยังตื่นเต้นจนต้องลุกขึ้นต้อนรับ แล้วพูดว่า อ้หยา ยินดีต้อนรับประธานเซียวขออภัยที่ไม่ได้ออกไปต้อนรับ ไม่เป็นไรครับ เซียวอี้เซียนยกมือคำนับยิ้มยิ้มแล้วก็เหลือบไปเห็นเซียวเวยเวยที่เพิ่งร้องไห้เสียใจไปไม่นาน ขอบตายังแดงๆอยู่ พอมองไปก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้หน้าตาสะสวยและมีท่าทางที่น่าสงสารนั้นทำให้เขารู้สึกอยากเอาเอ็นให้เธอดู โอ้ไม่ใช่ รู้สึกเอ็นดู ในใจก็ตื่นเต้นขึ้นมา ในตอนนี้เซียวเวยเวยกำลังอยู่ในอารมณ์เสียใจอยู่ ไม่ได้สังเกตว่าในบ้านมีแขกเข้ามา แล้วแขกคนนั้นกำลังใช้สายตาหื่นกาม แอบมองดูเธออย่างเงียบๆ หญิงเซียวก็เชิญเซียวอี้เซียนนั่ง พลางพูดอย่างตื่นเต้นว่า ไม่คิดว่าประธานเซียวจะมาที่บ้านของพวกเราเป็นเกียรติแก่พวกเราจริงๆค่ะ คุณหญิงเกรงใจไปแล้วครับ เซียวอี้เซียนยิ้มพูดว่า คุณก็น่าจะเป็นท่านยายของตระกูลเซียวใช่ไหมครับ หญิงเซียวพูดอย่างร้อนรนว่า ประธานเซียวเรียกฉันว่าแม่ใหญ่เซียวก็ได้ไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้น เซียวอี้เซียนก็พยักหน้าแล้วพูดว่าที่ผมมาครั้งนี้ก็เพราะความหวังของพ่อผมก่อนตาย พูดไปแล้วก็เล่าเรื่องพ่อตนเองกับตระกูลเซียวขึ้นมาอีกครั้ง บรรพบุรุษตระกูลเซียวอยู่ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งของมณฑลหนานกวาง ในหมู่บ้านนั้นแทบทั้งหมดล้วนแซ่เซียวเป็นตระกูลใหญ่ที่พัฒนามากว่า100 ปี เนื่องจากขยับขยายออกไปมากตอนนั้นมีนับพันคนแยกเป็น5สาย5ช่วงอายุความสัมพันธ์ทางสายเลือดก็ไม่เข้มข้น ถึงขนาดไม่อาจเรียกว่ามีความสัมพันธ์ทางสายเลือดเลย ในตอนนั้นพ่อของเซียวอี้เซียนและนายท่านเซียวยังเป็นเด็กหนุ่มอายุ10 กว่าปี บรรพบุรุษของทั้งสองคนนับไป 7-8 รุ่นยังนับว่ามีสายเลือดเดียวกันแต่ว่าทั้งสองคนก็คบค้าสมาคมกันดี นับว่าเป็นเพื่อนตายเลยทีเดียว ต่อมาเกิดสงคราม คนตระกูลเซียวก็หนีเอาชีวิตรอดแยกย้ายกันไปหมด พ่อของเซียวอี้เซียนก็โชคดีที่นายท่านเซียวไม่ทอดทิ้ง ก็เลยรอดชีวิตมาได้ ต่อมาทุกคนก็แยกกันไปช่วงในไฟสงครามแล้วก็หากันไม่พบมาโดยตลอด พ่อของเซียวอี้เซียนยังระลึกถึงเรื่องนี้จนตัวตาย ดังนั้นก็เลยสั่งเซียวอี้เซียนว่าจะต้องตามหาผู้มีพระคุณให้ได้เพื่อมาขอบคุณ แต่ว่าเซียวอี้เซียนก็ไม่ได้สนใจอะไร ถึงแม้เขาจะรับปากพ่อเขาไปแต่พอพ่อเขาเสียไปเขาก็ลืมไปเสียสนิท จนถึงหลายวันก่อนหน้านี้เขาฝันร้ายตลอดเห็นพ่อเขากลับมาหาเขาบ่นว่าเขาพูดไม่เป็นคำพูด เขาก็เลยหาหมอดูมาดูให้ หมอดูก็บอกว่า พ่อของเขามีเรื่องคาใจที่แรงกล้า ถ้าไม่ช่วยเขาทำให้เสร็จเกรงว่าก็จะมาหาเขาในความฝันอีก เมื่อไม่มีทางอื่นเซียวอี้เซียนก็เลยออกเงินหาคนสืบหาไปทั่ว แล้วก็พบเบาะแสตระกูลเซียวแห่งเมืองจินหลิง หญิงเซียวฟังเรื่องจบก็ตื้นตันจนร้องไห้ เกือบจะไม่มีที่ไปสุดท้ายก็มีทางรอดแล้ว เฉียนเฉิงกรุ๊ปเป็นบริษัทที่มีหลักทรัพย์ในตลาดนับพันล้าน แค่เซียวอี้เซียนกระดิกนิ้วก็คงสามารถช่วยชุบชีวิตตระกูลเซียวได้แล้วกระมัง บทที่ 237 อยากกินหญ้าอ่อน พอคิดถึงจุดนี้หญิงเซียวก็อดตื่นเต้นไม่ได้แล้วพูดกับเซียวอี้เซียนว่าประธานเซียวคะ คุณพ่อของคุณช่างเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนจริงๆเลยนะคะ เรื่องราวผ่านมาตั้งหลายปีแล้วก็ยังจดจำได้อย่างแม่นยำ เซียวอี้เซียนพยักหน้าแล้วถอนหายใจพูดว่า ถึงอย่างไรก็คือพระคุณที่ช่วยชีวิตไว้ หลายปีมานี้พ่อของผมไม่เคยลืมเลย พูดจบเซียวอี้เซียนก็เอากล่องเครื่องประดับหรูหราสีแดงออกมาจากกระเป๋า แล้วยื่นให้หญิงเซียวพร้อมพูดว่า พ่อของผมทนุถนอมแล้วบอกผมว่าจะต้องเอาของสิ่งนี้มาให้นายท่านเซียวให้ได้ แต่ว่าท่านเซียวได้เสียชีวิตไปแล้ว เช่นนั้นผมก็ให้กับคุณไว้ก็แล้วกัน หญิงเซียวนึกว่าเพราะจะตอบแทนบุญคุณก็เลยให้พวกของมีค่าอะไรนั่นโน่นนี่ ก็เลยรีบรับมาไว้พอเปิดดูก็อึ้งทึ่งไปทันทีเยสเค มันคือกระสุนปืนที่สนิมกินเป็นคราบหมดแล้ว มึงเอามาเพื่อ นี่มันอะไรกันเนี่ย หญิงเซียวมองเซียวอี้เซียนอย่างแปลกใจมาก ประธานเซียวนี่คือ เซียวอี้เซียนรีบตอบ นี่คือลูกกระสุนปืน ที่พวกญี่ปุ่นยิงใส่ขาของพ่อผมครับ ตอนนั้นนายท่านเซียวเอามีดเผาไฟจนแดง แล้วผ่ามันออกมาพ่อผมพกติดตัวตลอดก่อนเสียชีวิต ก็ให้ผมเอามาให้นายท่านเซียวเพื่อเป็นที่ระลึก หญิงเซียวคิดในใจระลึกพ่อง ระทึกต่างหากศาสตร์ไอ้แก่บ้านกูไปช่วยพ่อมึงไว้ แต่พ่อมึงกลับเอาลูกกระสุนปืนหลายสิบปีมาให้เป็นที่ระลึกเพื่อ พวกมึงมันจะงกเกินไปแล้ว รู้จักไหมมีพระคุณก็ต้องตอบแทนเป็นเท่าตัวอะไอ้ลูกกระสุนปืนเน่าๆนี้ไม่มีราคาอะไรเลยแถมยังเคยฝังอยู่ในเนื้อคนหน้าแปลกมึงเอามาให้กูมันมีประโยชน์อะไรวะ เชี่ย ไม่สู้ให้กูสัก8 ล้านหรือ10 ล้าน ให้กูพ้นสภาวะนี้ไปได้จะดีกว่าไหม พอคิดถึงจุดนี้หญิงเซียวก็มีใบหน้าเสียใจพูดว่าไม่คิดว่าคุณพ่อของคุณจะเป็นคนที่มีคุณธรรมเช่นนี้ ถ้าเขารู้ว่าตอนนี้พวกเราตระกูลเซียวกำลังประสบความลำบาก คงจะต้องยื่นมือเข้าช่วยเหลือแน่ เซียวอี้เซียนก็มีสีหน้าอึ้งเล็กน้อย ในใจก็คิดว่าไอ้ญาติพี่น้องพวกนี้แม่งจนจริงๆไม่ทันไรก็จะขอเงินจากกูซะแล้ว แต่ว่าถึงอย่างไรเขาก็มาเพื่อทำตามความหวังของท่านพ่อ ดังนั้นก็เลยไม่อาจจะหักหน้ากันได้ ดังนั้นก็เลยถามไปตามน้ำว่า ไม่ทราบว่าตอนนี้บ้านคุณกำลังประสบกับปัญหาอะไรหรือครับ หญิงเซียวรีบตอบว่า เดิมทีพวกเรามีบริษัทที่ทำเกี่ยวกับตกแต่งภายใน ชื่อว่าบริษัทเซียวซื่อ เดิมทีก็ดำเนินกิจการไปได้สวยแต่ตอนนี้ด้านเงินทุนเกิดปัญหานิดหน่อย ใกล้จะล้มละลายแล้วตอนนี้ก็เลยอยากจะหาทุนเพิ่ม เซียวอี้เซียนพยักหน้าในใจคิดว่าคงไม่หน่อยแล้วดูท่าทาง จากนั้นเขาก็ยิ้มพูดว่า ดูแล้วหญิงเซียวเป็นคนที่มีวาสนาคุณวางใจเถอะ ผมเชื่อว่าตระกูลเซียว คงจะต้องเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีจนได้ในที่สุดแน่ หญิงเซียวได้ยินดังนั้นก็ดักขึ้นในใจ ไอ้อ้วนเอ้ย ที่กูพูดไปแบบนั้นก็เพราะอยากให้มึงสำนึกในบุญคุณ แล้วก็เอาเงินมึงมาตอบแทนไม่เห็นแก่หน้าเณรก็เห็นแก่หน้าพระไม่เห็นแก่หน้าพระก็เห็นแก่หน้าพ่อมึงที่ตายไปบ้างสิไอ้เวรตะไล สุดท้ายคิดได้ไงมึงกลับมาบอกว่ากูมีวาสนาดีจะเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีได้งั้นหรือ ได้ยังไงให้ตังกูสิ ศาสตร์ ถ้าไม่ใช่เพราะมึงเป็นผู้ดีใหญ่ กูอยากจะเอาโต๊ะขว้างตอกหน้ามึงหงายหลังไปเสียนี่ ในตอนนี้เซียวอี้เซียนก็อดไม่ได้ที่จะหันไปมองเซียวเวยเวยที่กำลังเหม่อลอยไร้สติ จากนั้นก็ยิ้มพูดกับหญิงเซียวว่า คุณยังไม่ได้แนะนำเลยว่าคนอื่นๆเป็นใครกันบ้างนะครับอี ยายเซียวมองแวบเดียวก็มองออกจ้องเวยเวยตาเป็นมันอย่างนั้นเหมือนจะชื่นชอบเวยเวย ในตอนนั้นเอง เธอก็เหมือนจะเห็นแสงสว่างที่สามารถชุบชีวิตตระกูลเซียวได้แล้ว บทที่ 238 เธอคือผู้ช่วยพลิกฟื้นตระกูลเซียว พอคิดถึงจุดนี้ เธอก็รีบแนะนำเซียวอี้เซียนว่า นี่คือลูกชายคนโตของฉันชื่อว่าเซียวฉางเฉียน เซียวอี้เซียนก็พยักหน้าให้กับเซียวฉางเฉียนงั้นๆแต่ว่าท่าทางเหมือนไม่ค่อยสนใจเขาเท่าไหร่ จากนั้นก็แนะนำเซียวไห่หลงอีก ประธานเซียวนี่คือหลานชายฉันเซียวไห่หลง เซียวไห่หลงก็ก้มหน้านอบน้อมแล้วพูดว่า สวัสดีครับประธานเซียวฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ เซียวอี้เซียนก็ตอบรับไปอย่างนั้นแหละ มึงไม่ต้องมาฝากกู โดยไม่รอให้หญิงเซียวแนะนำต่อสายตาของเขาก็หันไปจับจ้องบนตัวของเซียวเวยเวยแล้ว ในตอนนี้หญิงเซียวก็ยิ้มอย่างชั่วร้ายแล้วก็แนะนำเซียวเวยเวย ประธานเซียวคนนี้ก็คือหลานสาวของฉันเซียวเวยเวย เซียวอี้เซียนก็ดูโล่งอกตีปีกพับๆ เขามาตระกูลเซียวครั้งแรกก็ยังกังวลอยู่ว่าเซียวเวยเวยจะเป็นภรรยาของเซียวไห่หลงหรือเปล่า ถ้าเป็นเช่นนั้นตนเองก็คงจะไม่มีโอกาสได้กินหญ้าอ่อน แต่พอได้ยินว่าเธอก็เป็นคนตระกูลเซียว เซียวอี้เซียนก็ใจชื้นขึ้นมาหน้าตาเบิกบาน ถึงแม้เซียวเวยเวยจะไม่นับว่าสวยมากแต่ก็นับว่าสวยในระดับหนึ่งเลยทีเดียว ไม่เช่นนั้นเหวินเฟยแห่งตระกูลหวังก็คงไม่เล็งเธอหรอก แต่น่าเสียดายเซียวเวยเวยถูกความสวยของเซียวซูหลันมาหงำเอาไว้ ดังนั้นไม่ว่าจะในตระกูลเซียวหรือในเมืองจินหลิงก็ไม่ค่อยมีหน้ามีตาเท่าไรนัก แต่ว่าตอนนี้เซียวซูหลันไม่อยู่เซียวเวยเวยก็เพิ่งร้องไห้ไปขอบตาและจมูกก็แดงๆอยู่ ทำให้ในใจของคนเป็นผู้ชายอยากจะเข้าไปปลอบโยนปกป้องเสียจริงๆไปดูแลความรู้สึกของเธอ หญิงเซียวมองออกว่าเซียวอี้เซียนคิดลึกกับเซียวเวยเวยก็เลยรีบพูดว่าประธานเซียวเวยเวยอายุ24แล้ว ยังไม่มีแฟนถ้าข้างกายของประธานเซียวมีหนุ่มๆที่เหมาะสมแล้วก็สามารถแนะนำให้เวยเวยรู้จักได้นะคะ เธอไม่ได้อยากแนะนำโดยตรงหรอกเธอเพียงอยากจะบอกกับเซียวอี้เซียนว่าหลานสาวของตนยังโสดนะ ถ้าคุณอยากก็มีโอกาสได้ เซียวอี้เซียนก็ใจเต้นขึ้นมาทันใด เขาอายุมากแล้วภรรยาก็แก่แล้วไม่ได้สนใจในตัวเธอหรอก อีกอย่างที่ตนเองมาเมืองจินหลิงครั้งนี้พอดีว่าภรรยาตนเองไม่ได้อยู่ด้วยก็เที่ยวเล่นได้สบายถ้าใช้โอกาสนี้ได้สนุกกับเซียวเวยเวยแล้วก็นับว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่น้อยเลย พอคิดถึงจุดนี้เขาก็ยื่นมือไปหาเซียวเวยเวยแล้วยิ้มพูดว่าคุณเวยเวยสวยเช่นนี้ทำไมถึงยังไม่มีแฟนล่ะครับอีกคือรู้งี้ ไม่พูดคำนี้ซะดีกว่าแต่พอพูดออกมาเซียวเวยเวยก็ตาแดงแล้วน้ำตาไหลออกมาอีก ในใจเธอเสียใจจนจะตายแล้ว ตอนนี้ตระกูลเซียวไม่ไหวแล้วความหวังดีๆของตนเองก็กลายเป็นผุยผง ตอนนี้เหวินเฟยก็มองตนเองเป็นเหมือนโรคโควิด หลบหน้าหนีหายไม่ต้องพูดถึงว่าจะได้แต่งกับตระกูลหวังเลย ต่อให้จะบอกเลิกไปเกรงว่าเขาก็คงไม่สนใจด้วยซ้ำ ตนเองอนาถเช่นนี้แต่พี่สาวตนเองเซียวซูหลันกลับตรงข้าม กระดีกระด้าราวกับปลากระดีได้น้ำ คนใหญ่คนโตมากมายล้วนไปอวยพรที่เธอเปิดกิจการใหม่ได้ทั้งหน้าตาได้ทั้งความเอิกกระเริก ถ้าเทียบกันแล้วจะให้ในใจเธอนั้นไม่โกรธไม่หัวเสียไม่สิ้นหวังได้อย่างไร พอเซียวอี้เซียนเห็นเซียวเวยเวยร้องไห้ก็เริ่มเจ็บปวดในใจก็เกิดความสงสาร แล้วรีบพูดว่าไอ้หยา คุณเวยเวยเป็นอะไรไปครับนี่ ร้องไห้ทำไม หญิงเซียวก็รีบพูดว่าก็บริษัทของตระกูลเราเกิดปัญหาขึ้นนะสิคะ เวยเวยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับทางบริษัทในใจก็เลยไม่สบายใจ2 วันนี้ก็เอาแต่มาขอให้ฉันหาทางช่วยเหลือบริษัท แต่ว่าคนแก่อย่างฉันนั้นขาหนึ่งก้าวลงหลุมไปแล้วจะเอาอะไรไปช่วยบริษัทได้ ดังนั้นก็เลยไม่มีวิธีใดๆได้แต่ทนดูหลานสาวสุดที่รักร้องไห้ระงมเช่นนี้ เซียวอี้เซียนก็พูดกับเซียวเวยเวยโดยไม่คิดเลยว่าคุณเวยเวยครับ ถ้าต้องการอะไรให้ช่วยก็บอกผมได้เลยนะครับ บางทีอาจพอมีทางแก้ไข ไม่แน่ว่าผมอาจจะช่วยเหลือปัญหานี้ก็ได้นะครับ บทที่239แผนการดีก็มีชัย1อยู่ดีๆเซียวอี้เซียนก็บอกว่าจะช่วยเหลือทำให้ยายเซียวดีใจมาก แต่ว่าเซียวเวยเวยกลับไม่รู้สึกดีใจแม้แต่น้อย จุดสนใจของเธอนั้นไม่ใช่เรื่องของบริษัทเซียวซื่อเลย ถึงขนาดว่าเธอไม่สนใจด้วยซ้ำว่าบริษัทเซียวจะเป็นอย่างไรช่างแม่ง เธอแค่คิดว่าอยากจะจัดการเรื่องชีวิตของตนเอง ได้แต่งงานกับคุณชายรวยๆ แล้วกลายเป็นคุณนายที่ใครๆก็ต้องอิจฉา จากนั้นก็อยู่บนจุดสูงสุดของสังคม ถ้าเป็นเช่นนั้นบริษัทเซียวซื่อก็เป็นแค่ทรัพย์สินกิจการของฝ่ายเจ้าสาวเท่านั้น จะเกี่ยวอะไรกับตนเอง ตอนนี้ที่ทำให้เธอเสียใจมากที่สุดก็คือหวนเฟยตัดสัมพันธ์กับเธอ รวมไปถึงอนาคตที่มืดมนของตนเอง ส่วนบริษัทเซียวซื่อจะเป็นอย่างไรนั้น เธอไม่สนใจ ยายเซียวเห็นเธอไม่แยแสก็เลยพูดส่งให้เธอว่าเวยเวยยังช้าอยู่ทำไม รีบขอบคุณประธานเซียวซะสิ เซียวเวยเวยก็อึ้งอึ้งแล้วเงยหน้าขึ้น ขอบคุณอะไรคะ ยายเซียวก็พูดอย่างโมโหว่า ก็ขอบคุณที่ประธานเซียวยอมยื่นมือเข้าช่วยเหลือบริษัทเซียวซื่อของเราอย่างไรล่ะ เธอไม่ได้ยินเหรอ เซียวเวยเวยตอบว่า หนูกังวลเรื่องพี่เหวินเฟยและเรื่องชีวิตของหนู ไม่ใช่เรื่องบริษัทเซียวซื่อเซ่ออะไรนั่นหรอกค่ะ อีนางไม่เอาไหน ยายเซียวโมโหมากแล้วก็ยกมือขึ้นตบไปที่ใบหน้าเธอ และด่าทอเธอว่า กูก็เครียดเรื่องบริษัทเซียวซื่อแทบเป็นแทบตาย มึงกลับมาคิดถึงเรื่องไอ้เหวินเฟยหาเหวอะไรนั่นงั้นหรือ น่าโมโหจริง ไม่รู้จักจะแบ่งเบาภาระกูเสียบ้างเลยหรือไง ไร้ประโยชน์เสียจริง อยู่ดีๆเซียวเวยเวยก็ถูกตบหน้า แล้วก็มองหญิงเซียวอ้าปากค้างจากนั้นก็ร้องไห้พูดว่า คุณย่าบ้าไปแล้วหรือไงคะ ตบหน้าหนูทำไม บริษัทเซียวซื่อมันเกี่ยวอะไรกับหนูคะ หนูไม่ได้ทำงานในบริษัทเซียวซื่อเสียหน่อย มีแรงตบหนูได้ทำไมไม่ไปตบอีซูหลันโน่น ยายเซียวก็อ้าปากค้าง ไม่คิดว่าเซียวเวยเวยจะกล้ายอกย้อนตนเองเช่นนี้ ตอนที่เธอกำลังจะระเบิดอารมณ์ออกไป เซียวเวยเวยก็หันหน้าแล้ววิ่งออกไป นี่ ยายเซียวก็ทำตัวไม่ถูกแล้วก็ตะโกนใส่เซียวฉางเฉียนว่าไปตามมันกลับมา ครับ เซียวฉางเฉียนก็พยักหน้าเก้เก้กังกัง เดี๋ยวผมไปตามครับ จากนั้นหล่อนก็พูดกับเซียวอี้เซียนอย่างอับอายว่า ประธานเซียวต้องขอโทษด้วยนะคะ ขายหน้าคุณไปเสียหน่อย เซียวอี้เซียนเองก็ทำตัวไม่ถูก ได้แต่หัวเราะตาหยีแล้วถามว่า ผมว่าดูเหมือนคุณเวยเวยจะได้รับความกระทบกระเทือนทางจิตใจ มันเรื่องอะไรกันแน่ครับนี่ เฮ้อ ยายเซียวถอนหายใจแล้วพูดว่า อย่าพูดถึงเลยค่ะ ต้องโทษที่ตระกูลเซียวเราโชคร้าย ไปรับเอาลูกเขยกระจอกกระจอกเข้ามา จากนั้นหล่อนก็เล่าเรื่องว่าเย่เฉินหลอกให้เซียวซูหลันออกไปจากตระกูล แล้วทำให้ตระกูลเซียวตกอยู่ในสถานการณ์คับขัน แล้วทำให้ตระกูลหวังถอนงานแต่งกับเวยเวยเล่าออกมาจนหมดเปลือก แต่ว่ายายเซียวจะพูดความจริงไม่ได้ จากที่หล่อนเล่าออกมานั้นความผิดทั้งหมดล้วนไปลงที่บ้านของเซียวฉางควรสี่คน ว่าพวกเขาทรยศตระกูลทรยศสายเลือด แล้วยังบังคับให้หล่อนต้องคุกเข่าขอร้อง เซียวอี้เซียนได้ยินดังนั้นก็ทนไม่ได้ แล้วก็พูดออกมาว่ายังมีลูกหลานที่ไม่กตัญญูเช่นนี้ด้วยหรือนี่ มันเกินไปจริงๆ ยายเซียวก็เช็ดน้ำตาแล้วมองเซียวอี้เซียนพูดขอร้องว่าประธานเซียวคะ คุณคือประธานคณะกรรมการของเฉียนเฉิงกรุ๊ป ถ้าจะสามารถช่วยเหลือพวกเราได้ตระกูลเซียวของพวกเราจะต้องกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งแน่นอนค่ะ บทที่ 240 วางแผนให้ดีก็มีชัย เซียวอี้เซียนก็ยิ้มแย่ๆแล้วพูดว่า เรื่องนี้มันพูดยากจริงๆเลยนะครับ เรื่องซื้อหุ้นมันก็เป็นเรื่องใหญ่อยู่อันดับแรก ผมต้องรู้ข้อมูลของบริษัทตระกูลเซียวอย่างละเอียด ดูว่าควรค่าแก่การลงทุนหรือไม่แล้วจะลงทุนเท่าไหร่ ระยะเวลานานเท่าไรจะได้เป็นผลถึงจะสามารถตัดสินใจได้ว่าจะลงทุนหรือไม่ลงทุน ในใจยายเซียวก็รู้ดีว่าตอนนี้บริษัทเซียวซื่อเน่าเฟะไม่เป็นชิ้นดี ถ้าได้รับรู้สถานการณ์จริงๆแล้วก็ใครก็ไม่ลงทุนด้วยหรอก จะให้ลงทุนได้อย่างไรกัน ลงทุนกับบริษัทเซียวซื่อหลายสิบล้านก็ไร้ประโยชน์ หลังจากที่ตี้เหากรุ๊ปไม่ทำสัญญากับบริษัทเซียวซื่อแล้ว ทุกคนก็ไม่สนใจบริษัทเซียวซื่ออีก ส่วนบริษัทเซียวซื่อเองก็ดำเนินกิจการด้านตกแต่งภายใน กิจการแบบนี้ต้องการให้คนอื่นมาจ้างตนเอง ถ้าไม่มีคนมาจ้างก็ว่างงานเท่านั้น ดังนั้นดูตามปกติแล้วจะไม่มีใครลงทุนกับบริษัทเซียวซื่อ นอกเสียจากไอ้พวกโง่ที่มีเงินแต่ไม่มีสมอง เซียวอี้เซียนเป็นคนที่มองไปแล้ว ว่าเป็นคนฉลาดมากคงไม่ยอมช่วยเหลือฟรีๆแน่ นอกเสียจากจะได้ผลตอบแทนที่เพียงพอ ถึงจะสามารถทำให้เขาควักกระเป๋าได้ หญิงเซียวก็คิดในใจครู่หนึ่ง แล้วก็พูดกับเซียวอี้เซียนว่า ประธานเซียวคะ เอาอย่างนี้คุณเองก็เพิ่งมาถึงเมืองจินหลิง พวกเราก็เป็นคนตระกูลเดียวกันพ่อของคุณกับสามีฉันก็มีเรื่องราวที่ดีต่อกัน พวกเราควรจะทำความรู้จักทำความเข้าใจกันมากขึ้น ก็อยากจะเชิญคุณพักที่บ้านเราสักหลายวันหน่อย คุณว่าอย่างไรคะ เซียวอี้เซียนก็คิดขึ้นในใจแล้วรีบถามว่า ผมเป็นคนนอก จะให้พักที่บ้านนี้จะเหมาะสมหรือครับ เพราะคุณเวยเวยก็ยังไม่ได้แต่งงานเลย อันที่จริงแล้วจิ้งจอกเจ้าเล่ห์อย่างเซียวอี้เซียน รู้แผนตัวเองดีเสียยิ่งกว่าใคร ดังนั้นพูดจาออกมาก็แฝงไปด้วยคารมให้ชวนคิด ถ้าเขาถามตรงๆว่าเซียวเวยเวยจะพักที่นี่หรือเปล่านั้น ก็จะดูตรงไป ถ้าหากเปลี่ยนคำพูดแล้วถามว่าตนพักที่นี่จะส่งผลอะไรกับเซียวเวยเวยหรือเปล่านั้น ก็จะกลายเป็นคารมคมคายขึ้นมาทันที ถ้าหญิงเซียวบอกว่าคุณวางใจเถอะเวยเวยไม่พักที่นี่ไม่มีผลกระทบอะไรตนเองก็จะได้ปฏิเสธไปซะ แต่ถ้าบอกว่าคุณวางใจเถอะ ครอบครัวเดียวกันไม่มีผลอะไรกับเวยเวยหรอก ก็แสดงว่าเซียวเวยเวยก็พักที่นี่เช่นกัน ตนเองก็จะได้ตามน้ำตกปากรับคำไป ยายเซียวเองก็ฉลาดเป็นกรด มีหรือจะไม่รู้แผนของเซียวอี้เซียน ที่เธอเชิญให้เขามาพักอยู่ที่บ้านหลายวัน ก็เพราะว่าอยากจะเกลี้ยกล่อมเซียวเวยเวยเสียหน่อย ให้เธอหาโอกาสอ่อยสร้างความสัมพันธ์กับเซียวอี้เซียน แผนการที่มีแต่ได้ของเธอนั้นเด็ดจริงๆ เพราะเช่นนี้ก็จะสามารถทำให้เซียวอี้เซียนมาลงทุนกับตระกูลเซียว เซียวอี้เซียนเป็นถึงประธานคณะกรรมการบริษัทระดับต้นๆของตลาด ถ้าเขามาลงทุนกับตระกูลเซียวไม่เพียงจะสามารถจัดการกับปัญหาการเงินได้ แถมยังสามารถเป็นเบื้องหลังที่ยิ่งใหญ่ให้กับตระกูลเซียวอีกด้วย พอถึงตอนนั้นตระกูลเซียวก็จะสามารถลุกขึ้นมาได้รุ่งเรืองอีกครั้ง ดังนั้นเธอก็ยิ้มตาหยีพูดว่าประธานเซียววางใจเถอะเขาเวยเวยคนนี้เป็นเด็กรู้ความเธอต้องชอบแน่ที่ประธานเซียวมาพักที่บ้านนี้ อีกอย่างบ้านของเราถึงแม้จะเก่าไปหน่อย แต่อย่างน้อยก็เป็นคฤหาสน์หลังเดียว คุณพักที่นี่คนนอกไม่สามารถรู้ได้แน่ เซียวอี้เซียนก็วางใจลง แล้วพยักหน้าพูดว่า เช่นนั้นก็รบกวนด้วยก็แล้วกันนะครับ พอดีว่าช่วงนี้ผมมีงานที่ต้องคุยอยู่ที่เมืองจินหลิงพอดี ก็เลยอยากจะทำความรู้จักกับพวกคุณให้มากขึ้นด้วย แล้วค่อยคิดว่าสมควรจะร่วมลงทุนด้วยหรือไม่ ได้เลยค่ะ หญิงเซียวยิ้มอย่างดีใจมาก แล้วพูดว่า เช่นนั้นก็ดีเลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะให้คนไปเตรียมห้องไว้ จากนั้นหญิงเซียวก็พูดเสียงต่ำว่า ประธานเซียว ขอบอกคุณตรงๆเลยนะคะ ห้องพักของคุณอยู่ตรงข้ามห้องของเวยเวย พอดีเลยค่ะถ้าคุณต้องการอะไร ก็สามารถไปหาเธอได้เลย เซียวอี้เซียนก็ตื่นเต้นมากดีเลยสิ ยายแก่คนนี้ติดกับแล้วสินะ ถึงแม้ตนเองจะมีเงิน และไม่ขาดผู้หญิง แต่ถ้ามาเล่นข้างนอกมั่วๆแล้วก็ จะถูกเมียจับได้เอาง่ายๆ แต่ว่าถ้าพักอยู่ในบ้านตระกูลเซียวถ้าหากว่าจัดการกับเซียวเวยเวยได้ ก็ไม่ต้องกังวลว่าเมียจะจับได้ เพราะอย่างไรในสายตาเธอนี่คือบ้านของญาติตน ตัวเองก็มาเพื่อทำตามความหวังของพ่อเท่านั้น ดังนั้นเธอคงไม่สงสัยแน่ นี่เป็นตัวเลือกของการแอบกินแซ่บๆที่ดีที่สุด